สวัสดีค่ะ มา มาแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ พบกับโค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้านะคะ เราอยู่ด้วยกันที่เกมชีวิตพิชิตเงินล้านจ้ะ
ชีวิตดีดีชีวิตมีพลัง ชีวิตปังปังมีกระตังเหลือใช้ ต่อแต่นี้จะมีเรื่องดีใจ ฉันเวอร์ชันใหม่ที่คิดใหญ่กว่าเดิม มาคิดดีๆคิดให้เป็นประจำ คิดบวกซ้ำๆท่องจำเอาไว้กดแรงดึงดูดอับราฮัมฮิกสอนไว้ ต้องเอาไปใช้ให้ดูดเงินดูดทอง ดูดคนดีๆดูดคนมีศีลธรรม ต้องคิดพูดย้ำแต่คำที่ดีๆมันคอยฝึกจิตกล่าวขอบคุณสิ่งที่มี แล้วชีวิตนี้จะโชคดีตลอดกาลเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เลยจ้ะแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ วันนี้นะคะพบกับโค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้าค่ะ เกมชีวิตพิชิตเงินล้านค่ะ เดินทางมาด้วยกันที่วันที่ สิบเก้า แล้วนะคะ มา
คิดให้เป็นประจำ คิดบวกซ้ำๆท่องจำเอาไว้กดแรงดึงดูดอับราฮัมฮิกสอนไว้ ต้องเอาไปใช้ให้ดูดเงินดูดทอง ดูดคนดีๆดูดคนมีศีลธรรม ต้องคิดพูดย้ำ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เลยจ้ะแบ่ง
อ้าว แต่คำที่ดีๆมันคอยฝึกจิตกล่าวขอบคุณสิ่งที่มี แล้วชีวิตนี้จะโชคดีตลอดกาล แล้วชีวิตนี้ จะโชคดีตลอดกาล มาค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เลยจ้า มา โอเค ขอบคุณเพลงปังปังพลังเยอะนะคะ ปังปังพลังเยอะนะ มาโค้ชต่ายขออนุญาตแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเราก่อนนะคะ วันนี้อยู่กับโค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้านะคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครคะ มานั่งหน้าสวยๆนะคะ มานั่งปากแดงๆ มานั่งไลฟ์แบ่งปันผู้คนนะคะ แนะนำตัวอีกหนึ่งรอบโค้ชต่ายนะคะโค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้าให้รู้กันในที่นี้นะคะว่าต้องเข้าใจแม่ค้าทำไมต้องเข้าใจแม่ค้าคะโค้ชต่ายนะคะ อดีตนะคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงนะคะ แม่ค้าตลาดนัดค่ะ นี่ค่ะอดีตนะคะแม่ค้าตลาดนัดนะคะแม่ค้าตลาดนัดนะเออต้องบอกก่อนนะคะต้องแนะนำตัวเองก่อนนะคะเห็นแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้ไม่ใช่ไฮโซไฮซอมาจากไหนนะคะดิฉันนะคะก็ลูกชาวอ่าลูกลูกต่างจังหวัดนะคะนะเกิดที่จังหวัดชัยภูมินะคะเป็นเป็นคนอีสานนะคะนะ โค้ชต่ายนะคะก็ได้ผันตัวเองจากแม่ค้าตลาดนัดนะจากผู้หญิงที่ติดลบเมื่อสามปีที่แล้วนะคะต้องบอกว่าอดีตนะคะ เป็น ก่อนที่จะขึ้นมาทำธุรกิจออนไลน์นะคะโค้ชต่ายเมื่อสามปีที่แล้วทำธุรกิจออฟไลน์มาก่อนเคยประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายค่ะเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์เปิดร้านขายส่งเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าที่ใหญ่ที่สุดในตัวจังหวัดทำธุรกิจหลายอย่างนะคะแต่วันหนึ่งนะคะเศรษฐกิจไม่ได้เป็นดั่งใจของเรานั่นเองค่ะเกิดวิกฤตค่ะเกิดวิกฤตนะคะเกิดวิกฤตในชีวิตนะคะทำให้มีภาระหนี้สินนะคะต้องรับผิดชอบเดือนละเป็นแสนเลยทีเดียวและวันวันนั้นไม่รู้นะคะว่าตัวเองจะหันหน้าไปพึ่งใครไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครนะคะก็พึ่งได้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็ตั้งจิตอธิษฐานค่ะด้วยจิตใจที่แน่วแน่นะคะขอรู้ทางขอช่องทางที่จะทำให้ตัวเองนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นตอนนั้นปรารถนาแค่หาเงินมาใช้หนี้นะคะนะก็ได้ลู่ทางได้กัลยาณมิตรค่ะคือต้องบอกก่อนนะว่าโค้ชต่ายนะคะตอนนั้นติดลบแล้ว
หลุดพ้น ดีๆดู
ติดลบแล้วไม่มีทุนไม่มีอะไรเลยนะคะแล้วก็ได้กัลยาณมิตรนะคะชวนเข้ามาเอาสต็อกสินค้าเขาที่เขาจะลดสต็อกแล้วไปขายนะคะไปเล่ขายตามตลาดนัดเมื่อสามปีที่แล้วพอนะคะเราใช้นะคะแรงอธิษฐานและโค้ชต่ายก็ได้ร่ำเรียนนะคะเกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลแล้วก็ได้เรียนรู้นะคะเมื่อสามปีที่แล้วได้ฟังคลิปนะคะของครูรุ้งอาจารย์บัณฑิตนะแล้วพอได้ฟังอาจารย์บัณฑิตบอกเรื่องว่าเศรษฐกิจแนวทางนะคะแนวทางธุรกิจในแนวทางเศรษฐกิจของโลกนะคะว่าจะเปลี่ยนไปอย่างไรตอนนั้นนะคะ ก็ได้ได้มีสตินะคะรู้ว่าเราขายอะไรอยู่ถ้าวันนี้เราสามารถนำสินค้าของเรามาอยู่บนหน้าจอมือถือได้นะคะเราก็สามารถนะคะเราก็สามารถที่จะ หาเงินได้กลางอากาศและถามว่าวันวันนั้นวันวันนั้นนะคะได้ยินแค่คำนี้เลยนะคะว่าแล้วก็เราจะสามารถแก้ไขปัญหาอะไรผู้คนได้เดี๋ยวโค้ชต่ายก่อนเข้าเรื่องขอแชร์ก่อนเนาะเพราะว่ายังไม่ได้แชร์ไปที่กลุ่มไลน์ครอบครัวต่ายช็อปเลยนะคะนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะ ใจเย็นๆนะทุกคนใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์แบ่งปันออกไปให้โค้ชต่ายด้วยนะคะเป็นสะพานบุญนะให้ใครหลายๆคนนะคะที่เขากำลังเจอวิกฤตปัญหา เป็นเจ้าของธุรกิจออฟไลน์เหมือนกับโค้ชต่ายได้รู้ว่าวันนี้ถ้าคุณมีสินค้าอยู่ คุณมีหน้าร้านอยู่นะคะ คุณจงนำสินค้าของคุณขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะ อย่าช้านะคะ อย่าช้าอย่าตกเทรนนะคะ ขายอะไรได้ขายอะไรอยู่เอาขึ้นมาอยู่โลกออนไลน์ก่อนเลยนะคะ
ชาว
นะเอาขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ก่อนเลยเพื่อนะคะ
อารุ
เพื่ออะไรคุณจะได้ทันเทรนของเขานะคะอ่ะทีนี้ถามว่า ในวันวันนั้นนะคะ ในวันวันนั้นอ้าวโค้ชต่ายยังไม่ได้แชร์ไปที่กลุ่มเลย เอ๊ะทำไมเนี่ยทำไมเนี่ยอยากจะเล่ามากเลยนะคะ อยากจะเล่ามากเลยองค์มาองค์ลงนะคะ อยากจะแบ่งปันมากๆนะคะ แต่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจิตหนึ่งใจหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยไอ้ลูกๆในครอบครัวต่ายช็อปนะคะ ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเรากำลังไลฟ์อยู่นะคะ ใจเย็นๆนะ ใครรีบไม่เป็นไรแชร์ไปแปะไว้ก่อนนะคะ โค้ชต่ายขออนุญาตแบ่งปันก่อนเนาะคู่เดียวนะคะ สักครู่เดียวสักครู่เดียวนะคะ เพราะว่าไม่มีแอดมินช่วย <laughs> เออนะ ไม่มีแอดมินช่วยนะคะ ตอนนี้นะคะทำคนเดียวนะคะ อ่า สักครู่เดียวนะคะ อ่ะ โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะ มาแล้วใจเย็นใจเย็นนะคะกำลังไฟติดกำลังจุดติดเลยค่ะโค้ชต่ายมาต่อมาต่อมาต่อนะคะอ่า โอเคนะคะ โค้ชต่ายมาต่อกำลังจุดติดกำลังจุดติดนะคะเออ โค้ชต่ายนะคะโค้ชต่ายไลฟ์แล้วนะคะอ่ะโอเคมา มามาต่อกันทุกคนในวันวันนั้นนะคะที่โค้ชต่ายเริ่มนะคะมีสตินะคะแล้วก็จับรู้ตัวเองเลยว่าวันนี้สินค้าที่เรามีอยู่นะคะสินค้าที่เรามีอยู่กับมือของเราอยู่กับออฟไลน์จะต้องเอาสินค้าของเรามาสู่โลกออนไลน์นะคะและโค้ชต่ายก็มองเห็นว่าถ้าวันนี้ฉันขายคนเดียวอะอย่างไรฉันไม่สามารถปลดหนี้ได้อย่างแน่นอนเพราะโค้ชต่ายก็ได้ร่ำเรียนวิชานะคะเกี่ยวกับการอ่า ธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ธุรกิจเครือข่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ได้เรียนแลนด์มาร์คเรียนอะไรแบบเราก็ได้พัฒนาตัวเองนะคะก็ได้มาจับแนวทางนะคะเอาธุรกิจออฟไลน์มาบวกกันกับธุรกิจออนไลน์นะคะก็จับเกิดเกิดนะคะครอบครัวต่ายช็อปขึ้นมา และวันวันนั้นโค้ชต่ายนะคะก็ได้เรียนรู้เรียนคลิปฟรีๆนะคะจากหน้าจากหน้าเพจอาจารย์บัณฑิตจากครูรุ้งนะคะและก็จาก YouTube นะแล้วบอกเลยว่าโค้ชต่ายจึงออกมาแบ่งปันออกมาสร้างไลฟ์ฟรีคลิปฟรีๆให้กับพวกเราได้ตื่นรู้กันนะคะเพราะโค้ชต่ายเติบโตมาจากคลิปฟรีเพราะในวันวันนั้นเราไม่มีเงินนะคะโค้ชต่ายไม่มีเงินที่จะไปลงคอร์สแพงๆโค้ชต่ายตั้งใจเรียนมากๆเรียนแล้วจดนะคะเรียนแล้วสรุปเรียนแล้วจดเรียนแล้วเอามาลงมือทำ เข้าใจไหมคะเรียนแล้วเอามาลงมือทำเรียนคลิปฟรีๆแบบนี้เรียนแล้วฟังนะคะฟังประสบการณ์ของคนที่เขาประสบความสำเร็จ แล้วโค้ชต่ายก็เอาแก่นของคนที่ประสบความสำเร็จมาลงมือทำมาปรับนะคะมาประยุกต์ใช้กับหน้าร้านตัวเองกับธุรกิจของตัวเองเขาเรียกว่าเอามาต่อยอดกับธุรกิจของตัวเองนะคะ พอโค้ชต่ายนะคะเริ่มเริ่มใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะโค้ชต่ายก็เริ่มนะคะที่จะเอาตัวเองนะผันตัวเองนะคะมาเช่าร้านนะมาเช่าร้านนะคะเช่าร้านที่ตลาดโบเบตอนนั้นถามว่ามีเงินไหมไม่มีเงินนะคะแต่การที่เราเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มจากการขายสต็อกสินค้าแล้วเราก็กินกำไรชิ้นละห้าบาทสิบบาทนะคะนะเริ่มต้นนะคะเช่าร้านเล็กๆค่ะที่ตลาดโบเบนะคะเริ่มมีสต็อกนะคะเริ่มมีสต็อกผันตัวเองนะคะและ คุณขาเชื่อไหมตอนที่โค้ชต่ายเริ่มต้นที่ตลาดโบเบ้โค้ชต่ายอยู่ข้างๆคลองมหานาคคลองมหานาค หรือว่าคลองแสนแสบนะคะคลองแสนแสบที่เรือวิ่งไปวิ่งมานะคะน้ำกลิ่นน้ำไม่ต้องพูดถึงลักษณะร้านของโค้ชต่ายเป็นแบบนี้นะคะลักษณะร้านก็คือแค่เล็กๆแบบนี้นะคะเป็นรูเล็กๆนะคะก็คือกระเบื้องแค่สี่แผ่นเท่านั้นเองคนเข้าไปอยู่ข้างในก็เต็มพอดีนะคะนะอันนี้คือลักษณะร้านของโค้ชต่ายและโค้ชต่ายก็เริ่มนะคะสร้างกลุ่มตัวแทนจำหน่ายร้านต่ายช็อปออกมาไลฟ์ค่ะรีวิวกระเป๋าค่ะออกมาไลฟ์รีวิวกระเป๋าออกมาบอกวิธีการว่า เช็ดกระเป๋าทำยังไงรักษากระเป๋าเก็บกระเป๋าทำอย่างไรซื้อกระเป๋าไปแล้วรักษาแบบไหนเก็บแบบไหนถึงจะทำให้กระเป๋าคงทนหนังอยู่ดีนะคะออกมาสร้างตัวตนตอนนั้นนะคะสร้างเพจแล้วแล้วออกมาสร้างตัวตนไลฟ์เสร็จก็บอกทุกคนว่าเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายมีหน้าร้านอยู่ตรงนี้นะคะและฐานลูกค้าของโค้ชต่ายก็ได้มาจากเขาที่แม่ค้านะคะที่ไปเจอเราหน้าร้านด้วยและแม่ค้าบนโลกออนไลน์ที่เราต่างคนต่างมาเจอกันนะคะโค้ชต่ายก็เริ่มค่ะสร้างตัวตนตัวเองขึ้นมาแต่คุณเชื่อไหม ในการระหว่างทางนี่โค้ชต่ายจะเข้าเรื่องแล้วนะระหว่างทางค่ะคือโค้ชต่ายสอนทุกคนอ่ะตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเก้าวันวันนี้ ถ้าใครได้ติดตามได้เรียนรู้กับโค้ชต่ายตั้งแต่ต้นไลฟ์นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยคุณจะรู้กระบวนการของการที่โค้ชต่ายพาทุกคนตั้งเป้าหมายโค้ชต่ายพาทุกคนจับนะคะสะพานอารมณ์ตัวเองระหว่างทางคุณเชื่อไหมถามว่าตอนนั้นภาระหนี้สินยังมีไหมมีค่ะเจ้าหนี้โทรมาทุกวันบางทีก็โทรมาเหมือนกันเราอยู่ตรงนี้ขายของไปด้วยเราจับสภาวะใจเราไปด้วยนะจับสภาวะใจเราไปด้วยคือโค้ชต่ายฝึกไงฝึกนะคะ และนะคะ ระหว่างทางเนี่ยตอนแรกเริ่มเมื่อสามปีที่แล้วมันไม่มีมันไม่มีตัวอย่างที่เขาประสบความสำเร็จสูงๆสิ่งที่โค้ชต่ายทำคือโค้ชต่ายนะคะเลือกที่จะเชื่อค่ะ รักษาความเชื่อค่ะ เข้าใจไหมคะ รักษาความเชื่อแบบสุดจิตสุดใจทุกขณะจิตทุกก้าวย่างเลยค่ะไม่ว่าใครจะว่าอย่างไรใครจะบอกว่าขายออนไลน์แล้วมันล้มเหลวขายออนไลน์มันยุ่งยากนะคะระหว่างทางเนี่ยโค้ชต่ายเลือกที่จะรักษาความเชื่อขนาดนะคะดูเห็นแบบเห็นมีเพจที่เขาส่งของเยอะๆนะเขาส่งได้หรือส่งไม่ได้โค้ชต่ายไม่รู้แต่โค้ชต่ายรู้ว่าโค้ชต่ายเห็นแล้วโค้ชต่ายรู้สึกว่าเฮ้ยเขาขายดีขนาดนี้เลยเหรอสวัสดีพี่นายคำค่ะ เขาขายดีขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหนะแล้วโค้ชต่ายก็เก็บเอาค่ะเก็บเอาสภาวะอารมณ์ความรู้สึกความเชื่อว่าเรากำลังมาถูกทางแล้วเรากำลังเดินทางมาถูกทางแล้วถูกทิศแล้วถูกทางแล้วนะคะ เลือกที่จะรักษาสภาวะความเชื่อในการเดินทางของเราค่ะเพราะก่อนที่โค้ชต่ายเริ่มต้นโค้ชต่ายถามว่าเขียนเป้าหมายไหมเขียนเป้าหมายเขียนที่มาของเงินไหมเขียนที่มาของเงินตอนนั้นโค้ชต่ายนะคะตั้งเป้าไว้ว่าสร้างตัวแทนจำหน่ายนะคะส่งต่อตัวแทนจำหน่ายหนึ่งร้อยชีวิต ไม่รู้เลยว่าตัวแทนจะมาจากไหนแต่เราเขียนไว้แล้ววาดพิมพ์เขียวธุรกิจตัวเองไว้แล้วโค้ชต่ายก็ เดินตามลู่ของตัวเองค่ะและระหว่างทางที่เดินตามลู่เนี่ยรักษาความเชื่อไม่ว่าบททดสอบอะไรจะเข้ามาส่งของผิดมีไหมมีแน่นอนส่งของช้ามีไหมมีแน่นอนส่งของแล้วลูกค้ายกเลิกมีไหมมีแน่นอนนะคะนี่มันคือเนื้องานของแม่ค้าออนไลน์ เข้าใจไหมคะมันคือเนื้องานหลายคนบอกว่ามันคือบททดสอบหลายคนบอกว่าบางคนนะคะเลือกที่จะเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลแล้วคุณทำอย่างไร คุณเลือกที่จะไปเก็บเอาผลไม้เน่าอ่ะ รักษาความเชื่อเนี่ยหมายความว่าเลือกเก็บเอาผลไม้ดีนะคะ ผลไม้ดีที่สุกงอมหอมหวาน ผลลัพธ์ที่เราอยากจะได้ ขายออนไลน์แล้วส่งแบบโอ้โหเป็นร้อยร้อยใบเป็นกระสอบโค้ชต่ายเคยส่งทีนึงนะคะสี่ร้อยห้าร้อยใบ ส่งเยอะมากนะคะตอนนั้นขนาดร้านเล็กๆเนี่ยนะคะส่งเยอะมากต้องปิดแบบเขาเก็บร้านข้างร้านโค้ชต่ายเขามานั่งแพ็ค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  ร้านเล็กๆแต่ขายดีมากออเดอร์เข้าตลอดนะคะเพราะอะไรเพราะพลังงานข้างในโค้ชต่ายนะคะไม่ได้ดูถูกเลยร้านร้านนี้โค้ชต่ายกราบขอบคุณเขาทุกวัน ขอบคุณแม้แต่กระเป๋าเนี่ยค่ะแต่ละใบที่เรียงลายอยู่เนี่ยโค้ชต่ายเก็บนะคะแต่ละครั้งเนี่ยโค้ชต่ายขอบคุณ ขอบคุณทุกอย่าง เพราะเราฝึกจิต นะคะเราฝึกจิตเราฝึกใจอยู่ในลูกของตัวเองไม่ได้ไปสนใจลูกคนอื่นตัวแทนเข้ามามีออกไปไหมมีนะคะเข้ามาออกไปมีเข้ามาส่องออกไปมีเยอะแยะมากมายแต่สิ่งที่โค้ชต่ายทำยืนหนึ่งที่จะออกมาให้ ยืนหนึ่งที่จะเป็นจุดยืนนะคะบริการหรือ support เขาเมื่อเขาพร้อมวันไหนเขาเอาสินค้ารับก๊อปรูปไปโพสต์เราก็ยืนหนึ่งที่จะแพ็คของส่งสินค้าให้กับตัวแทน ไม่ได้หายไปไหนเปิดร้านทุกวันโพสต์ร้านทุกวันถามว่าเปิดร้านที่ไหนคะโค้ชต่ายตอนนี้เปิดออนไลน์ ไม่มีหน้าร้านแล้วถ้าจะไปตามหาโค้ชต่ายตอนนี้ไม่มีหน้าร้านแล้วนะคะที่ตลาดโบเบ้ เพราะโค้ชต่าย move ร้านแล้วนะคะคืนร้านแล้วทำไม่ไหว นะคะทำไม่ไหวตอนนี้คือรับออเดอร์ขายออนไลน์อย่างเดียว train ตัวแทนสอนตัวแทนสร้างเพจซื้อโฆษณานะคะแล้วก็บริหารหลังบ้านบริหารระบบนะคะนะบริหารหลังบ้านบริหารระบบนะคะจากแต่ก่อนเรามาจากจุดจุดนี้โค้ชต่ายอยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ background หรือการจุดเริ่มต้นนะคะคนสำเร็จเส้นทางแห่งความสำเร็จมันมีที่มาที่ไปมันไม่ใช่มานั่งเทียนแล้วก็มาเล่าบอกเรื่องราวให้คุณฟังถามว่าวันวันนั้นโค้ชต่ายนะคะเริ่มต้นเหมือนทุกคนที่ ตอนแรกก็ไม่ได้รู้ว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จแต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะฝึกจิตฝึกใจสวัสดีคุณตุ้มค่ะนะคะ คุณตุ้ม <laughs> เออนะคะสามีต้องให้สัญญาณนะคะว่าคุณตุ่มคุณตุ่มไม่ใช่คุณตุ้มนะคะอ่ะคุณตุ่มโอเคเรียกถูกแล้วโค้ชต่ายเรียกถูกแล้วดีใจไหมคะคุณตุ้ม <laughs> นะโอเคนะคะ อ่ะ ต่อนะคะระหว่างทางแน่นอนค่ะมันจะมีอ่ะแช่แช่แช่นะคะแชร์เลยจ้านะคะ มันจะมีบททดสอบนะคะแต่โค้ชต่ายบอกทุกคนว่า ไม่ให้โฟกัสบททดสอบเพราะว่าอะไรเวลาที่เราเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนโหมดพลังงานข้างในของเราเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนวิธีคิดนะคะเรากำลังอยู่ในช่วงช่วงเทรนจิตของเรานะอ่าคุณตุ่มค่ะนะคะโอเคนะคะเข้าใจค่ะ เรากำลังอยู่ในช่วงเทรนจิตของเรา สิ่งที่เราจะต้องทำเราจะต้องโฟกัสในสิ่งที่มันเป็นผลลัพธ์ที่เราอยากจะได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณขายออนไลน์เวลาที่คุณโพสต์สินค้าออกไปคำพูดแคปชั่นพลังงานที่คุณใส่ออกไปในหนึ่งโพสต์คุณจะต้องใส่พลังงานนะคะ ที่คุณ ส่งออกไปให้กับลูกค้าให้ดึงดูดลูกค้าเข้ามาเพื่อที่จะกดเข้ามาถูกใจกดเข้ามาซื้อสินค้าสั่งสินค้ากับคุณพลังงานว่าคุณขายได้ไม่ใช่ว่าคุณใส่พลังงานว่าต้องทำเหนื่อยหนักหรือคือก็ทำทำไปงั้นแหละเผื่อจะโชคดีเหมือนเขาไม่ใช่นะคะพลังงานมันแตกต่างกันเข้าใจไหมคะพลังงานมันจะแตกต่างกันมากกับคนที่ตั้งใจทำกับคนที่ก็แค่ทำทำไปเห็นเขาว่ามันได้แล้วก็ทำไปตามเขาซึ่ง ถ้าในวันวันนั้นย้อนไปเมื่อสามปีที่แล้วถ้าโค้ชต่ายบอกว่าโค้ชต่ายแค่ทำทำไปนะคะอยากจะหาเงินมาใช้หนี้คือแค่ทำทำไปอ่ะถามว่าไม่มีโค้ชต่ายในวันวันนี้ เพราะ เหตุการณ์สถานการณ์บททดสอบอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะคะแต่โค้ชต่ายสามารถกระโดดข้าม ปัญหาทุกอย่างไม่ใช่แค่ก้าวนะคะกระโดดข้ามค่ะกระโดดข้ามเลยแล้วไปมีความสุขอยู่กับอนาคต มีความสุขอยู่กับอนาคตอะไรต่างๆที่เข้ามาแต่ถามว่าไม่ใช่เพิกเฉยแล้วก็ไม่ใช่แบบปล่อยทิ้ง ปัญหาบางอย่างเราก็ต้องเข้าไปแก้ไขเราก็ต้องเข้าไปแก้เป็นบางจุดบางจุด นะคะนะเราก็ต้องรู้ต้องมีสติในการที่แก้ไขพอแก้เสร็จปุ๊บแล้วก็ปล่อยวางไม่ตีโพยไม่ตีพายนะคะยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราดีลงานกับคนหลายคนตัวแทนโค้ชต่ายดีลแต่ละวันเยอะมากนะคะ แต่ละคนนะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหาอ่ะเจ้านี้ส่งของผิดเจ้านี้ส่งของช้าถ้าเกิดว่าโค้ชต่ายไปกังวลว่าเฮ้ยทำไมทำไมต้องส่งผิดอ่ะทำไมต้องส่งช้าไปใส่คำถามไปกังวลมันจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อ่ะโอเคผิดใช่ไหมรู้ว่าผิดนะคะรู้ว่าผิดทำอย่างไรได้ลูกค้าเคลมไหมลูกค้าเปลี่ยนไหมหรือลูกค้าส่งคืนลูกค้าเอาเงินคืน อันนี้คือจะแก้ที่ จุด เลย ไม่ไม่เวินเวอไม่ยืดเยื้อนะคะไม่เวินเวอไม่ยืดเยื้อเวลาที่เราทำงานใหญ่ใจมันต้องนิ่งเราแค่แก้เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด จบจบแล้วจบจบแล้ววางไปต่อเดินหน้าต่อวางแผนโครงสร้างใหม่วางแผนใหม่อ่ะโอเคตรงนี้ผิดผิดตรงไหนผิดตรง คิว ซี โอเค คิว ซี ใครผิดพลาดยังไงอ่ะโอเคคุยจบปุ๊บ วางไปต่อ ผิดตรงขนส่งผิดตรงไปรษณีย์ผิดตรงไหนเราก็คือเราเช็คได้หมดอ่ะ เข้าใจไหมคะแต่เราไม่ปรุงแต่งหลายคนที่ไม่ประสบความสำเร็จพอเจอเหตุการณ์ปุ๊บปรุงแต่งแล้วโอ๊ยบททดสอบกูมาอีกแล้วโอ้กูว่าแล้วขายออนไลน์เนี่ยแม่งเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเนี่ย เห็นไหมคะ คือคุณจะต้องจิตนิ่ง และก็ไม่ใส่ปรุงแต่งเหตุการณ์ที่มันแค่นิดเดียวแล้วก็ แตกออกไปให้ขยายใหญ่อะ มันจะขัดขวางนะคะความสำเร็จที่มันจะมาหาคุณที่มันใหญ่กว่านี้ต้องบอกตัวเองเสมอโค้ชต่ายบอกตัวเองอ๋อนี่คือลู่ทางของเจ้าของธุรกิจพันล้าน อ๋อโอเคอันนี้เข้ามาแบบนี้ใช่ไหมโอเคอ๋อนี่มันคือลู่ทางของเจ้าของธุรกิจพันล้านแล้วเราต้องทำอะไรได้บ้างแต่ในใจโค้ชต่ายบอกเสมอว่าทุกอย่างคือง่ายๆสบายๆแล้วโค้ชต่ายก็ได้มาแบบนี้ตลอดง่ายๆสบายๆง่ายๆสบายๆง่ายๆสบายๆผ่านไปแบบนี้ตลอด ตัวแทนเข้ามานะคะก็โพสต์แบบง่ายๆสบายๆซื้อโฆษณาก็ตรงเป้าง่ายๆสบายๆบอกอย่างเงี้ยบอกตัวเองซ้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ยตลอดแล้วทุกอย่างนะคะมันก็โฟเพราะเราเลือก เราเลือกที่จะเชื่อด้านดีค่ะ เลือกที่จะเติมความเชื่อด้านดีให้กับตัวเองไม่เลือกที่จะไป ไปเชื่อด้านลบและก็ไม่โฟกัสด้านลบเลย อะไรก็ตามที่เข้ามาโค้ชต่ายตีบวกหมด ตีบวกตีบวกแล้วไปตีบวกแล้วไปตีบวกแล้วไปค่ะ สวัสดีพี่เจ้าโอค่ะ โอเคนะคะวันนี้ก็นะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมใครที่เข้ามาทีหลังนะกลับไปย้อนไลฟ์นี้ดีมากๆนะคะเกี่ยวกับการเติมความเชื่อของเรานะคะ คือสุดท้ายแล้วอ่ะ การรักษาความเชื่อนะคะรักษาความเชื่อไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณก็ตามไม่ว่าจะมีบททดสอบไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็ตามถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ถ้าคุณเชื่อว่าคุณถึงได้เดือนละล้านคุณทำได้คุณจงกำมันไว้แน่นๆความเชื่อมันอยู่ที่ตัวคุณเองค่ะและเจอกันใหม่กับโค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้าค่ะไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ